ไม่ไม่ใช่ยังจำไม่ได้หรอกอ่ะเมื่อกี้เราพูดถึงถึง
ตอนนี้นะคะ
หยินหยางใช่ไหมคะหยินหยางคือ
เรากำลังเข้ามาในห้องเรียนของวิชาฮวงจุ้ยเพื่อโชคลาภบารมี
ความแตกต่างที่อยู่ด้วยกัน เพราะว่าความแตกต่างเนี่ย
แล้วก็ฮวงจุ้ยเพื่อที่อยู่อาศัย
มันไม่มีธาตุกลางวันกลางคืนใช่ไหม
ซึ่ง วิชาฮวงจุ้ยเพื่อโชคลาภบารมีและที่อยู่อาศัยเนี่ย
ลมเนี่ยก็คือลม ลมนี่ก็เป็นธาตุหยินนะคะ
จะเป็นการเรียนควบกันนะคะทั้งสองภาค
ลมเป็นหยินซึ่งเรามองไม่เห็นแต่ไม่ใช่ว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นจะไม่มีนะคะแล้วก็หยางเนี่ยก็คือน้ำซึ่งน้ำเนี่ยมันเป็นธรรมตามหลักธรรมชาติมันจะปรับตัวได้ง่ายเราจะเห็นว่าน้ำอ่ะเราจะจับด้วยมือเฉยๆอ่ะจะไม่อยู่นะคะต้องมีภาชนะรองรับนะคะอันนั้นก็คือน้ำคือธาตุหยางคือหยางที่เรามองเห็นชีวิตคนเราก็เหมือนกันมีทั้งภาพมองเห็นและมองไม่เห็นนะคะฉะนั้นเราก็จะมาหาส่วนที่เรามองไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงไหนอย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องตลับเทปเมื่อกี้ที่เราคุยกันค่ะเพราะตลับเทปอะมันจะมีอักษรสีแดงแต่ของของอาจารย์นี้มันจะเป็นเป็นสูตรเป็นไม้บรรทัดเก่านะคะเขาเรียกว่าหลูปางเสียหลูปางเสียนี่ก็คือมาตรมาตรมาตรฐานของการวัดสัดส่วน
ภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นบรรยากาศการเรียนการสอน
นะคะ การวัดสัดส่วนถ้าเราจะจะจะดึงแต่ตลับเทปอย่างเดียวเนี่ย
ของสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ
ถ้าตลับเทปอย่างเดียวเขาบอกว่าเราอ่านไม่ออกก็เอาที่แดงๆไว้ใช่ไหม
เป็นวิชาฮวงจุ้ยนะคะ
มันจะมีมันตลับเทปมันจะมีโชคลาภนะคะโชคลาภแล้วก็สมบูรณ์สมบูรณ์นะแล้วก็มีคุณธรรม
ซึ่งวิชาฮวงจุ้ยนี้นะคะของสมาคมจะแบ่งเป็น
คุณธรรมเนี่ยอันนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราเรามีเราดึงเทปไปนะดึงไปเจอคุณธรรม
ฮวงจุ้ยเพื่อที่อยู่อาศัย และฮวงจุ้ยเพื่อโชคลาภบารมี จะเรียนสองภาคพร้อมกันนะคะโดยจะเรียนตั้งแต่บ่ายโมงครึ่ง
คุณสูงก็คุณธรรมลึกก็คุณธรรมกว้างก็คุณธรรมเราไม่ได้เงินละเราก็ได้คำขอบคุณอันนี้นะคะแทนหรือขอบคุณมาอยู่แป๊บเดียวนะมันก็ไปละ
ไปจนถึงบ่ายสามโมงครึ่งสองชั่วโมงหนึ่งภาค แล้วก็ต่ออีกสองชั่วโมงนะคะ
ฉะนั้นเวลาเวลาเราเวลาเราเรียนเนี่ยเราจะได้รู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะคะ
บ่ายสามโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่ง
วันนี้ก็คือ
สามเดือนนะคะสามเดือนจบ
เราก็จะมาพูดเรื่อง ที่เราจะพูดว่าเมื่อกี้เรายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือที่ของฮวงจุ้ยฮวงจุ้ย
นอกจากเรียนกันในทฤษฎีในห้องนี้แล้วนะคะ วิชาฮวงจุ้ยโดยอาจารย์อนงพัฒน์ชีพชัยอิสระหรือเรารู้จักท่านในนามอาจารย์แนนซี่
ถ้าเราทำบ้านที่ดีเนี่ยทำบ้านดี ก็จะมีใครคุ้มครองทุกคนในบ้านแต่ในบ้านมันอยู่กันหลายคนใช่ไหมคะมันก็จะมีข้อแตกต่างกันไป
ท่านยังมีให้เราฝึก ภาคสนามกันด้วยนะคะ
อันนี้เราเรียกว่ารหัสบุคคล
เพราะฉะนั้นวิชาฮวงจุ้ยเป็นวิชาที่
ซึ่งวันนี้เราจะเริ่มเรียนเรื่องรหัสบุคคลรหัสบุคคลแต่ละคนเนี่ย
เราเรียนทฤษฎีกันแล้วมันจำเป็นจริงๆค่ะที่จะต้องเรียนเรียนภาคปฏิบัติกันด้วย
แต่ละคนเนี่ยปีปีที่เราเกิดมาเนี่ยแม้แต่ปีนักษัตริย์ของเราเนี่ยมันก็จะมีเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดว่าฮวงจุ้ยหยินกับฮวงจุ้ยหยางฮวงจุ้ยหยินคือฮวงจุ้ยคนตายฮวงจุ้ยหยางคือฮวงจุ้ยคนเป็น ฉะนั้นปีนักษัตริย์ของแต่ละคนเนี่ยเวลาเราเกิดมาเราก็จะมีธาตุสิบสองนักษัตริย์เราจะมีธาตุนะคะธาตุเดิมธาตุเดิมของนักษัตริย์อะเราจะใช้ดูฮวงจุ้ยหยิน เราจะใช้ดูฮวงจุ้ย เราจดได้เลยนะเราจะใช้ดูฮวงจุ้ยเราจะไม่ใช้ดู คนเป็น หรือฮวงฮวงจุ้ยที่ใช้อยู่อาศัย ถ้าที่ถ้าใช้ที่อยู่อาศัยเราจะต้องใช้ธาตุไตรภาคี เราจะมีการเปลี่ยนธาตุนะคะมีภาคีร่วมธาตุภาคีเปลี่ยนธาตุ ฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกันกับปีนักษัตริย์ก่อนว่าปีนักษัตริย์เนี่ย จะเป็นปีอะไรไอ้รหัสที่เราให้ถ่ายมาทุกคนถ่ายมากันหมดแล้วเนาะ เอารหัสหนึ่งขึ้นมารหัสหนึ่ง
ค่ะท่านที่สนใจนะคะติดต่อสอบถามได้นะคะ
ใบเดียวที่เราจะเอาที่จะให้ดูอะ
ที่สมาคมโหรแห่งประเทศไทย
รหัสหนึ่งขึ้นมา
ในพระบรมราชินูปถัมภ์กับวิชาฮวงจุ้ย
แล้วก็ อันนี้เราก็จะเอาสิ่ง
โดยอาจารย์อนงพัฒน์ชีพชัยอิสระค่ะ
กีดขวางบนโต๊ะ เราที่จะวางรหัส